มาแล้วค่ะ ข่าวสารสาระสิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะคะแอดมินก็เอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ จะเป็นข่าวอะไรนั้นเราก็ไปรับชมกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะคะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ
ตกงานเช็คด่วน ประกันสังคมเปิดแอป ไทยมีงานทำช่วยหางานขึ้นทะเบียนว่างงาน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารกันนะคะ ก็มาพบกับแอดมินในวันที่ 10 ตุลาคม 2564 วันนี้ทางช่องก็จะมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์จากทางประกันสังคมให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ ก่อนจะไปรับฟังเนื้อหาทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะคะและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ เราก็ไปรับชมรับฟังเนื้อหากันต่อเลยค่ะ ประกันสังคมเปิดตัวแอปพลิเคชันไทยมีงานทำให้ขึ้นทะเบียนรายงานตัวกรณีว่างงานเพื่อรับประโยชน์ทดแทนและช่วยค้นหาตำแหน่งงานเพิ่มเติมนายบุญสงค์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานระบุสำนักงานประกันสังคมร่วมมือกับกรมการจัดหางานพัฒนาระบบ e-Service เพื่อให้บริการแก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 กรณีว่างงานจากการที่ถูกเลิกจ้างหรือลาออกจากงานสามารถขึ้นทะเบียนว่างงานและรายงานตัวผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือผ่านระบบมือถือเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยมีงานทำได้ทั้งระบบ iOS และ Android เพื่อทำรายการเพียงแนบไฟล์เอกสารสำเนาบัญชีธนาคารประเภทออมทรัพย์ในระบบโดยไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆที่สำนักงานประกันสังคมอีก เมื่อผู้ประกันตนสมัครใช้งานในแอปพลิเคชันดังกล่าวแล้วสามารถตรวจสอบผลการขึ้นทะเบียนและรายงานตรวจสอบสถานะการได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนเช่นวันที่รายงานตัวครั้งต่อไปผลการพิจารณาและจำนวนเงินที่ได้รับส่วนในกรณีที่ผู้ประกันตนไม่ได้รายงานตัวตามกำหนด ล่าช้าก็สามารถรายงานตัวผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้หรือหากในกรณีที่ผู้ประกันตนไม่ได้รายงานตัวในงวดเดิมระบบก็จะขึ้นให้รายงานตัวในงวดถัดไปก็สามารถรายงานตัวในงวดเดิมได้แต่ต้องระบุเหตุที่รายงานตัวล่าช้าเพื่อประกอบการฟังพิจารณาสมควรได้รับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานในงวดนั้นๆหรือไม่นะคะ สรุปก็คือสำนักงานประกันสังคมร่วมมือกับกรมการจัดหางานเปิดแอปพลิเคชันไทยมีงานทำเพื่อบริการให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 กรณีว่างงานจากการที่ถูกเลิกจ้างหรือลาออกจากงานสามารถขึ้นทะเบียนว่างงานเพื่อรับประโยชน์ทดแทนและก็ช่วยหางานทำนะคะ ใครที่อยู่ในมาตรา 33 ที่ว่างงานหรือตกงานอยู่ตอนนี้ก็สามารถขึ้นทะเบียนว่างงานและก็รายงานตัวผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้นะคะหรือผ่านระบบมือถือเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยมีงานทำได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android นะคะ เพียงแนบไฟล์เอกสารสำเนาบัญชีธนาคารประเภทออมทรัพย์ในระบบโดยไม่ต้องมายื่นเอกสารใดๆที่สำนักงานทางประกันสังคมนะคะ ทางช่องก็ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้ามีความคืบหน้าหรือสิทธิประโยชน์เรื่องอันใดทางช่องก็จะเอามาลงเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ